เรามองหุ้นกลุ่ม leasing ยังไงบ้างครับพี่โดยเฉพาะตัวติดล้อที่จะเข้ามาเนี่ยนักลงทุนมีคำถามว่าควรจะจองไหมหรือควรจะซื้อหุ้นตัวอื่นเพราะจริงๆคนก็มองว่าหุ้นแพงแต่ว่ามันก็ยังมีปัจจัยที่มันสามารถเติบโตได้เรามองยังไงกับติดล้อบ้างครับ
ครับสำหรับติดล้อนี่น่าจะได้รับความสนใจกันดีเนาะนะครับเพราะว่าเหมือนกับรูปร่างเนี่ยสร้างมาคล้ายๆกับ
ครับ
OR เลยนะครับ OR ก็ได้ผลตอบแทนกันพอสมควรเลยนะครับใช่ไหมครับก็คือติดล้อเนี่ยเป็นหุ้นที่อย่างแรกโครงสร้างเขาก่อนนะครับทางด้านของการจองซื้อเนี่ยก็เป็น
ครับ
small lot first คล้ายๆกับทางด้านของ
ครับ
OR ก็คือว่าจองน้อยๆก็ ค่อยๆรันขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มจากที่พันหุ้นก่อนนะครับก็น่าจะได้กันคนละพันหุ้นก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อันดับที่ 2ก็คือเขามีกินชูด้วยนะครับก็น่าจะช่วยพยุงให้ราคา
ครับ
ไม่น่าต่ำจองเท่าไหร่นะครับเพราะมีกินชูรองรับอีก
ครับ
แล้วส่วนราคาผมว่ามีความน่าสนใจนะครับ
อืม
แม้ว่าขายบน
ครับ
PE ที่อยู่ประมาณสัก25เท่าได้นะครับ20กว่าเท่าเนี่ยจำตัวเลขได้ ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเหมือนจะแพงกว่าเพื่อนเนาะ
อืมครับ
<laughs> เหมือนจะแพงกว่าเพื่อนนะครับสำหรับ PE แต่ว่าหากไปดูทางด้านของอัตราการเติบโตเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะเติบโตได้เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับเพราะว่าไซส์เขายังไม่ใหญ่เท่ากับเพื่อนๆนะครับไซส์ยังไม่ใหญ่ก็จะมี
ครับ ครับอืม
room ในการ โตได้แล้วก็เงินที่เพิ่มทุนขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีเงิน มีสินเชื่อในการปล่อยได้มากขึ้นแล้วก็ขยายสาขาได้มากขึ้นอีก ก็คือเงินที่เพิ่มทุนทำให้อัตราการเติบโตเขามีโอกาสมากขึ้นกว่าในอดีตนะครับลองไปดูพอร์ตของเขาก็เหมือน
ครับ
ถามว่าติดล้อเหมือนอะไรก็จะเหมือนกับ MTC บวกกับTQM นะครับก็เป็น
ครับ
leasing บวกกันกับทางด้านของประกัน ธุรกิจประกันในสัดส่วนของเขาอยู่ประมาณมีสัก
ครับ
10-20% เนี่ยเขาโตได้ปีละ 40% เลย นะครับก็ถือว่าโตได้ดีแล้วก็ธุรกิจหลักที่เป็น
อืม ครับ
leasing เนี่ยเองก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือมี room ในการเติบโตได้เยอะกว่าคนอื่นๆเขาก็เลยทำให้เขาขายบนราคาที่พรีเมียมกว่าคนอื่นเขาหน่อยถามว่าน่าลงทุนไหมก็ลองดูหุ้น leasing ในช่วงนี้โอ้โหตื่นตาตื่นใจกันเลยนะครับขึ้นกันได้ดีแบบนี้ก็เชื่อว่าหุ้นขนาดใหญ่แล้วก็ได้รับความสนใจอย่าง
ครับ
ติดล้อเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผมว่าไม่ต่ำจองอ่ะผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจองด้วยนะครับ
ครับ ครับอืมก็ยังเป็นโอกาสในการลงทุนในช่วงนี้โดยเฉพาะหลังจากที่ OR เข้ามา Small Lot First ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเข้าถึงหุ้นได้มากขึ้นก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
ใช่
ติดล้อได้รับความสนใจไปด้วยนะครับพี่
ก็ตามโครงสร้างเมื่อกี้ที่บอกครับ leasing ก็คือเวลาเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยหุ้นกลุ่มพวกทางด้าน leasing พวกนี้ก็จะดีใช่ไหมครับฟื้นได้ด้วยแต่เช่นเดียวกันแล้วก็ในส่วนประกันก็อธิบายไปใน
ครับ ครับ
BLA แล้วนะครับในตัวติดล้อเองก็ได้ประโยชน์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม